สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC และพี่พี่ชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ ผมมาที่อู่ครับ มาเห็น การ ยกเครื่องออกของพี่อิสุ ร็อกกี้คันที่แล้วนะครับ เอาเครื่องฮีโน่ออกครับ วันนี้ จะมาใช้นามสกุลเดิมกันก็คือ 6BG 1TC ครับ โบอินเตอร์ครับคันนี้ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอีซูนะเดี๋ยวพาเข้าไปชมใกล้ๆอ่ะก็ไม่ได้เป็นเครื่องเชียงกงนะเป็นเครื่องยกลงครับ ก็ วันนี้มาก็มา แปลกใจนิดนึงว่า ยกเครื่องฮีโน่ออกครับนู่นครับ เครื่องเก่าอยู่นู่นครับ เครื่อง 6C หรือ 7C อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเครื่องกันก่อน เพราะวันนั้นผมรีวิวไปไม่ได้ยกหัวให้พี่ FC ได้รับชม วันนี้ก็มารับชมกันใกล้ๆเลย โอ้แผ่นคาร์ดกันหนักครับ เอาง่ายๆไม่ก็น่าจะเป็น2อย่างไม่ 6C ก็ 7C ยกลงแล้วครับ นี่ฮะ เอานามสกุลเดิมขึ้นแล้วครับ อีซูครับตรงรุ่น พาพี่ FC เข้ามารับชม เกียร์ก็น่าจะเป็นเกียร์เดิมครับไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแค่เครื่องอย่างเดียวครับตัวนี้ นี่ครับ หมุนหน่อยๆอย่าตาลายกันนะครับพี่ FC ก็เป็น 6BG 1TC อ่ะ ก็ ผมก็ ไม่ใช่ช่างครับไม่ค่อยมีความรู้อะไรมากมายก็ พูดไปตามภาคไปตามความรู้นิดๆหน่อยๆครับ ก็ขอโทษพี่ FC ทุกท่านนะที่ว่า ติดตามเข้ามาแล้วขอเบอร์ ช่างจิ๋ว ผมขอโทษด้วยครับผมไม่กล้าให้ครับ ถ้าเกิดสะดวกหรือยังไงก็ เข้ามาที่อู่ได้ครับก็ถ้าเกิดวิ่งมาเส้นสนามชัยจะเข้ามาท่าตะเกียบก็ ก่อนถึงอำเภอครับ ก่อนถึงที่ว่าการอำเภอจะมีซอย ซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาในซอยจะเขียนว่าซอยท่ากอยแล้วก็เลี้ยวเข้ามา ประมาณ700-800 เมตรนะก็จะเจออู่เลยครับมี10 ล้อยกดัมอยู่ หน้าอู่ก็จะเป็นชื่อร้านอาหารนะครัวบ้านเราครับ เปิดร้านอาหารด้วยครับ ก็ ขอโทษพี่ FC ด้วยที่ว่า ผมไม่กล้าให้เบอร์ช่างจิ๋วไป เดี๋ยวพามาวนดูซิกนี้ครับ สวัสดีครับเฮีย
เด็กครับ
นี่ก็ยกออกเรียบร้อยครับ
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อผมมาถ่ายคลิปครับ ว่างเลยทำคลิปลง YouTube ครับ
อ๋อ
ผมเอารถเฮียลงมาอยู่
ฮะ
เอารถเฮียลงมาอยู่
เหรอ
แต่อีกคันนั้นลงไม่ทัน
ไหน
คันที่ว่ามาเช็คอะไรตอนนู้นน่ะถ่ายไว้อยู่แต่เอาลงไม่ทัน
เหรอ
แล้วมาอีกวันหนึ่งกลับบ้านก่อน ชอบอีซูก็เลยมาถ่ายคลิปอีซูครับเฮีย
เอ๊ะที่แม่งโดนอะไรวะโกงๆนะ
ตัวนี้มันเป็นตัวไหนเฮีย
ล็อกซุปเปอร์ทั้งคู่
เนาะ
ที่ตัวที่กลับไป
เนาะ
นี่ก็ตัวเดียวกัน
เนี่ยน่าจะเป็นเกียร์เดิมครับก็ชนกับสโลล็อกเช่นเคยฮะแต่เปลี่ยนเครื่องเป็นอีซู ดังเดิมขึ้นครับ เหลือรอจัดระเบียบ ข้างหน้า ให้เรียบร้อยแล้วก็หย่อนเครื่องลง ก็ คงไม่น่าแปลงอะไรมากครับ แต่ไม่รู้ว่าแท่นเครื่องหลังจะโกงกันหรือเปล่า บล็อก body เครื่องเล็ก แต่เราจับเป็นอีซูขึ้นแทน 7C ก็ P6WF ยังอยู่ครับ รอเก็บรายละเอียดนิดหน่อยอะ ตอนนี้ก็ย้ายกองอากาศเรียบร้อยแล้ว โอเค วันนี้1คลิปก็ได้ดู2คันเลยนะครับ PPFC ก็ต้องขอโทษ PPFC และ พี่ๆทุกท่านนะที่ติดตามเครื่อง 6WF อยู่ผม ก็พยายามจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆครับแต่ขอโทษพี่ๆ FC บางท่านนะที่ว่า อยากรู้ข้อมูลอยากคุยกับช่างจิ๋ว ต้องขอโทษไว้ณที่นี้นะครับ ผมไม่กล้าให้เบอร์ขอลูกพี่แล้วลูกพี่บอก เอาไว้ก่อน ก็ไม่ได้อะไรมากมายครับเพราะว่าเวลาคุยโทรศัพท์มีน้อยอะ ส่วนมากจะเป็นเวลาทำงาน กลัวให้เบอร์ไปแล้วพี่ๆ FC จะโทรมาเยอะผมจะ ยังไงดีอะผมก็พูดไม่ถูกครับ ก็ ถ้าเกิดใครติดตามเป็น FC รู้จักว่าอยู่ช่างจิ๋วอยู่ที่ไหนก็สามารถแวะเข้ามาเล่นมาทักทายได้ครับ กล้องอยากจะสั่นหน่อย PFC วันนี้ก็บรรยากาศฟ้าครึ้มครับพายุเข้าจะเข้าอีก2ลูก ผมก็ไม่ค่อยได้ว่างครับ ดูแลนาอยู่ โอเคครับถ้าเกิดใครเป็น FC สาวกอิสุหรือสาวกอูช่างจิ๋วก็ สามารถติดตามคลิปได้ครับเรื่อยๆครับ สาวกฮีโน่ก็ได้ครับก็จะบางทีอาจจะมีฮีโน่เข้ามาเป็นทั้งชุดทั้งแถบก็มีครับเดี๋ยวจะมาถ่ายทำคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชม ก็ชอบกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามครับ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตความคืบหน้าของรถคันนี้ต่อไป สวัสดีครับ